ชาวโสดมีโอกาสในเรื่องของความรักนะชาวโสดเนี่ย คู่พรหมลิขิตเก่าๆก็ได้ค่ะดาวเกตทับลักษณ์เนี่ย นะคู่พรหมลิขิตเก่าๆก็กำลังจะเข้ามาได้เหมือนกันหรือคุณอาจกำลังมีโชคกับเพศตรงข้ามโชคจากลูกค้าโชคกับคู่ธุรกิจได้ นะของชาวราศีเมษด้วย ส่วนบางท่าน ไม่ใช่แค่โชคบางท่านกำลังจะเกิดโอกาสอะไรใหม่ๆในเรื่องของความรัก นะในเรื่องของความรักใครที่จะเดินทางก็มีแนวโน้มเหมือนกันหรือคุณจะต้องมีการติดต่อลูกค้าทางไกลอะไรอย่างนั้นน่ะ ได้อยู่นะคะของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษช่วงนี้ใครอยากจะเดินทางมีเกณฑ์มีแนวโน้มเดินทางนะถ้าคุณมีความประสงค์ความตั้งใจจะเดินทางหรือคุณอาจจะแบบว่ากำลังจะตัดสินใจ คุณกำลังจะไปเริ่มงานใหม่อย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะมีโอกาสด้วยคนที่มัวแต่ไปคิดอดีตก็คือคนที่ยังไม่ตัดเยื่อตัดใยจากกับอดีตไม่ลงอยู่แล้วอารมณ์จริตของคุณคุณอาจจะไปนึกถึงก็ได้ นะคะแต่ชีวิตของคนเรามันต้อง move on น่ะนะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางทีคุณอาจจะไปนึกถึง เพื่อตัดจบอะไรที่มันยังค้างคาใจกับตัวเองหรือคุณอาจจะได้คนมาในอดีตกลับเข้ามา ตัดจบไหมอาจจะเป็นการกลับเข้ามาแล้วมาสานสัมพันธ์กันต่อและอาจจะเป็นการกลับเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงแต่บางท่านก็จะโชคดีนะคะบางท่านก็จะโชคดีมากๆในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ค่ะ เด็กเหรอไม่น่าจะเด็กนะดูเป็นผู้ใหญ่มากเลย หรือคนที่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะกำลังจะมีโอกาสด้วย ความรักมาความเสน่หามา คู่เสน่หามาชาวโสด แต่ทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ย นะจะเป็นคนที่ใช่อย่าเพิ่งไปรู้สึกแบบนั้นแต่ถ้า บางท่านต้องบอกก่อนว่ามองในอีกหนึ่งมุมมอง ใครที่เข้ามาหาคุณช่วงนี้บางทีในใจลึกๆของคุณคุณจะรู้สึกว่าคนนี้เหมือนทำไมเหมือนเคยผูกพัน นะทำไมแบบว่า <coughs> คุยกัน แล้วมันลงตัว เพราะว่าบางท่านก็จะมีโชคบางท่านก็จะมีคู่ ด้วยแล้วก็บางท่านได้คู่ไกลส่วนบางท่านได้เก่า เก่าตรงนี้ก็เลยมองว่าเก่าตรงนี้ก็เลยมองว่าเป็นเนื้อคู่เก่าคู่เนื้อคู่แก่ก็ได้เหมือนกันค่ะ เนื้อคู่เก่าเนื้อคู่แก่ หรือจะเป็นคนเก่าล่ะ บางทีก็ไม่แน่นะบางท่านก็ได้เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆนะคะ ชาวเมษ บางท่าน มีคนเก่าพยายามจะติดต่อหาคุณนะเนี่ย แล้วก็มีเด็กพยายามจะจีบคุณด้วยหรือคุณจะไปจีบเด็กอะ มีด้วยแหละ แล้วก็ตรงนี้อาจจะหมายถึงความรู้สึกของคุณอะ ความรู้สึกว่าเอ๊ะความรักครั้งนี้เหมือนเคยผูกพันกันมา